ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตำนานเทพสมุทรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวนะครับ ผมจะมาพูดถึงตำนานเกี่ยวกับเทพสมุทรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชื่อเทพสมุทรนะครับ สังกัดแดนเทพโต้หลัวนะครับ ระดับเทพนะครับ เป็นเทพระดับหนึ่งนะครับ วิญญาณยุทธช่วงเป็นมนุษย์นะครับ มีการคาดการณ์ว่าเป็นตีศูนย์นะครับ สถานะปัจจุบันนะครับ ส่งต่อตำแหน่งเทพให้ถังซานและไปท่องจักรวาลกับเทพอาชูรานะครับ ก็คือไปเกิดใหม่นั่นเองนะครับ ตำนานเทพสมุทรนะครับ เขาบอกว่าพื้นที่มหาสมุทรกว้างใหญ่นะครับ พื้นที่มหาสมุทรกว้างใหญ่ฝ่าดินแดนโต้หลัวถึงสี่เท่านะครับ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรจึงมีจำนวนมากกว่าบนพื้นแผ่นดินโต้หลัวหลายเท่านะครับ เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ในท้องทะเลนะครับ ชนเผ่าต่างๆ ในมหาสมุทรได้ก่อสงครามและเกิดสงครามไปทั่วทุกดินแดนเป็นระยะเวลานานนะครับ มีเผ่าต่างๆในมหาสมุทรล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ แต่สงครามก็ยังดำเนินต่อไปอีกนะครับในวันหนึ่งนะครับ มีวิญญาจารย์รูปงาม มีระดับการฝึกฝนที่ระดับ เก้าสิบเก้า นะครับ มีความเก่งและความโดดเด่นเหนือผู้ใดนะครับ ปรากฏตัวขึ้นเขากอบกุมตีศูนย์นะครับ เดินทางไปทั่วมหาสมุทรนะครับ ในทุกๆที่ที่เขาไปนะครับ สงครามจะยุติลง และเขาได้ช่วยชีวิตเผ่าสมุทรไว้เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งสัตว์วิญญาณและวิญญาจารย์นะครับ ในมหาสมุทรนะครับ ต่างสรรเสริญวิญญาจารย์หนุ่มนะครับ ก่อให้เกิดเป็นพลังแห่งความศรัทธานะครับ จนทำให้เขาบรรลุระดับหนึ่งร้อยและกลายเป็นเทพนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเสริมสำหรับคนที่มีวิญญาณยุทธเทพสมุทรนะครับ เขาบอกว่าผู้ที่มีวิญญาณยุทธเทพสมุทรนะครับ คือผู้ที่สืบทอดสายเลือดของเทพสมุทรองค์แรกนะครับ พูดง่ายๆคือเป็นลูกหลานของเทพสมุทรองค์แรกนะครับ วิญญาณยุทธเทพสมุทรนะครับ จะมีได้เพียงหนึ่งคนต่อหนึ่งรุ่นเท่านั้นนะครับ ในระยะเวลานั้นๆเนาะต้องรอให้คนที่มีวิญญาณยุทธเทพสมุทรคนก่อนหน้าตายถึงจะมีคนในตระกูลนะครับ ที่เกิดมาใหม่แล้วได้รับวิญญาณยุทธนี้สืบต่อไปเนาะ ความสามารถคือเป็นที่รักของท้องทะเลนะครับ สามารถควบคุมและใช้พลังจากท้องทะเลได้นะครับ ถ้าหากต่อสู้กับศัตรูในทะเลก็เหมือนมีเขตแดนที่แข็งแกร่งคอยช่วยก่อกวนและปราบปรามศัตรูนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับตำนานของเทพสมุทรที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ